ทุกคนสี่คนนะคะวันนี้เราจะไป
ไฟสองหน้ากูมึงแต่แต่
ไปอะไรนะ ไปกินหมูกระทะกันโกงนะคะโกงนะคะ
เห็นอยู่
เดี๋ยวกูอยากข้ามไปแบบเอกนะ
เสียงดังนะ
เป็นเซเลบนะคะ ไว้ อีเมจะไปดึงกู
โอ้ย
อีเมจะไปดึงกูกัน พูดอย่างนี้ค่ะ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบบ่หูดมาโชว์มาคักแท้นออาย
ก่อนจัดก่อนจัดก่อน
นี่นะคะ
โบมึงคอหน้าของคน
อ๋อไอติมมีสองรสเองเหรอ
มึงไม่มีอะไรใส่เลย
ไอติมมีสองรสเอง
มึงได้กินไอติมในรถอันเนี้ย
แดกอะไรคะ
เด็กตีน
ไอติมมีแค่สองรสเองอ่ะนอน
อืม
เดี๋ยวให้ชิมนะคะ
ไปค่ะ
โค้
หวาน
จน จนนะ
นี่นะคะ
มากัน สวัสดีค่ะวันนี้น้องส้มนะคะ เป็นแขกรับเชิญนะคะ
ไปหน่อยไปหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องส้มจะพามาตัก ปลาดอลลี่นะคะ นี่ค่ะเขาใกล้จะหมดแล้วเขายังไม่มาเติมนะคะทุกคน รอเขามาเติมก่อน
พี่กินอะไรคะ
กำลังจะดู อันนี้นะ
อ๋อ ของเยอะไหมร้อยแปดเก้า
ก็พอค่อนข้างจะเยอะนะไม่อยู่ไหน ไม่ไม่ได้ใส่
เออของค่อนข้างเยอะไหมคะคุณพี่ขาร้อยแปดเก้า
เยอะอยู่ค่ะมีของเยอะแยะมากมายเลยค่ะเดี๋ยวแพนกล้องไปที่เนื้อหมูหรือว่าเนื้อต่างๆเลยนะคะ
อ่าวันนี้คุณพี่จะกินอะไรนะคะ
วันนี้จะกินเจค่ะเพราะเป็นคนกินเจไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะเดี๋ยวดูในคลิปเลยว่าเราจะไม่กินเนื้อสักชิ้นเลยนะคะ
นี่อันนี้เราก็พกหม่าล่ามาด้วยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเราจะมาฉีกใส่กันเลยเพราะว่าน้ำซุปร้านนี้ก็เข้มข้นอยู่แล้วก็ไม่มีอะไร โอ้ยตายแล้ว เราจะใส่แบบไม่ ไม่อยู่ไม่นาน เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
บ้างคะ น้ำจิ้มร้านนี้อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวเสียฟอร์มนิดนึง
น้ำจิ้มร้านนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อย อร่อยนะคะแต่ว่าน้ำซุปเอามาเองเพราะว่าเบื่อ
แต่เสียงทองคือแบบ ไม่เหมือนเก่าเลย นี่ผมกดใจคอนี่ดู
บอคือเออลืม
เมื่อกี้เราไม่กินหมดตอนนี้เราออกคอร์สกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยปฏิบัติธรรมเกี่ยวกับกินเจใหม่นะคะนี่หมูนะคะ จะน้ำจิ้ม ก็ผักกันนะคะแล้วก็แบบนี้นะคะ อืม อร่อยมาก ดำน้ำดำเข้าได้นะคะ
โอ้ยฟินนะคะ คือร้อนมากร้อนแบบร้อนจริงๆแล้วก็พัดลมก็ไม่ถึงก็เลยต้องแชร์นี้ คือร้อนสู แอบน้อยนะคะคุณนะ
ผู้ชอบนักร้องชายของแอนอรดีอะร้องมาก
อันนี้จะเป็นสบายนางจิ้มกับน้ำจิ้มนิดนึง น้ำจิ้มอร่อยมาก อืม อร่อย นี่นะคะเราก็ไปเอามาเพิ่มเพราะว่า มันอร่อยจริงค่ะไอ้แม่
ตอนนี้ก็เริ่มกัดแล้วนะคะ
เขาใส่น้ำมือเขาน่าเกินเนาะอีก
บอกเขาใส่ของเยอะ
มึงละใครสัก
จริงๆเขาอย่าเพิ่งใส่เตื้อมันมันล้นเนี่ย
ตะกี้ทำไมมึงบอกพัด
อย่าได้หม้อแบบหม้องานวัดอ่ะ
ทำไมตะกี้มึงบอกพัดมาล่ะเลือกคนก็จะ
เออน่าจะพัดมาล่าก่อน น่าจะพัดมาล่าก่อนแล้วก็ สาม
ก็ไม่น่าที่จะจนอีกนะมาทำวันออนจันทร์อะ ว่าทำวันนึงแล้วพวกวันนึงมันถึงบอก
อะไรคะ นี่เหรอ
ก็หันดู
อันนี้มันหมังมูอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออยากได้รูโบโบ
ส้ม ยกจนนี้นะมากินมาล่ามันจันทร์วันนะ นี่กันวันสามร้อยมากินที่สองร้อยเหลือร้อย เหลือร้อยปิ๊กบ้านเผลอๆอาจจะซื้อของเซเว่น อืมอุ้ยกูเสียวนะมันเหมือนในเน็ตอ่ะ
ถ้าระเบิด ร้าน
นะคะ วันนี้
นี่นะคะต่อไปจะเป็นหมูกรอบซึ่งก็อร่อยอยู่แล้ว อืม จะเป็นหมู หมูฮาลาลว้ายแม่ตกใจ หมูฮาลาลนะคะ
คือถ้าถ้าคนกินปกติเขาจะต้องตัดก่อนนะคะเนี่ยตัดแบบนี้นะฮะ
เออ
แล้วก็กินนะคะ
เพราะเพลง
ยายแลมอีตอนเช้าๆ
อีลูกกูโดนบอกอย่างกับติ๊กตอกกันเลย
โยคักตา
ไปห้องเพลงไงแรมที่เขาอีเลนโดนบอกว่ะ คือว่าเราจะกินจนร้านปิดสี่ทุ่ม ร้านซีไหนดอก
แล้วก็คือภาพนักแต่คนอิ่มอิ่มทำไม
เพิ่มมาเห็นกิโล
ขนาดรถกูอันสามไอเนียนอีส้มสามคนไปไปเวียงไปแบบแป้ง หน้ารถกูมันเออ ที่กูไปล้างก้นบ้านมึง กูไปทำงานมา แล้วมึงมาอยู่บ้าน
เงาซัด เนี่ยไปเลยไปเลย
มีบอกเอามันจะ
ก็กูหันอายาวใส่อันอะ ตอนกินเจอะ
อ่ะมันเจ๋ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮอนฮอนฮอน
มันกินเจมันแน่นก็
คือน้ำจิ้มอ่ะอร่อยมาก
เอาไอติมส้มมาหน่อย ขอดูไอติมหน่อยจะดับคาว
แบบอร่อยแบบอร่อยจริงดูสิ
บอกจะมาขอหน่อยหนึ่งจะดับคาวปากกู
จุยซี่เวอร์
จะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มะนาว
คือถ้าวิดีโอตัดปุ๊บแปลว่า โทรศัพท์หายนะคะ
ถ้าเบอร์เบอร์ไปทางไปทางนู้นก็คือหาย
ต่อไปนางนะคะ
แต่ส้มตอนเดินพี่บ้านนะ
คือชอบจิ้มน้ำจิ้ม
เฮ้ยก็
อันนี้จะเป็นแมงกะพรุน
เมากินหรือไปทำการซับแบบมีมีตะกร้ามี
เงียบกันมันแสกมันแสกไง อันนี้เป็นแมงกะพรุนนะคะ จิ้มน้ำมันงาค่ะไม่ใช่น้ำมันงาหรอกดอกน้ำจิ้มสุกี้
เนี่ยคำคือคำใหญ่มากคือหนูกินไม่ได้คนต้องตัดเอานะคะ
แอบปากก็มออง
มันมีพักเลยอีกกูเลยเห็นแล้วก็ละอายใจ
หมูสามชั้น
ยกสมาไปตากบ่มเหรอ
ป้ากับบงไก่ก็อี
ต่างบ้านมืออะ เลยเลยบ้านไอเตะไปหน่อยนึง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูขอไปเสิร์ฟก่อนมึงเขาว่าน้อยหนึ่งมึงคือสี่สิบห้าสิบโลค่ะ
แม่น
บอกว่านี่ไปเวียงชัยเออดงปลาซับอ่ะเดี๋ยวเราไปกูไปเวียงชัยค่ะ สี่สิบกิโลจากบ้านกูไป
ตากระบง คือเลยก็คือต้าทรายอ่ะตังเตี้ยไปต้าเขาเปียกอ่ะ ตรงนั้นไงใกล้ๆไง
ดูก่อนเลยไหม
ใกล้บ้านมึงแต่แบบใกล้บ้านกูไง
อืม อยู่ในแมปก่อน
ไปดูเลย
เขาว่าใกล้ของมึงคือไก่ค่ะ
ไก่ยกบอกไปว่า เออกำไว้ กับเรามันซุป
ที่ชูอยู่ไหนอะมึง มึงซื้อว่าน้ำซุปสไลด์ขึ้นผู้ดังกูละ
เดี๋ยวกำไว้เรา กำไว้ห้ามให้มันเอียงกากำไว้เอี้ยเออ
วันนี้ร้านหมูกะทะแต่ว่าไปชาบูนะคะ
ยก
อร่อย กูก็นึกว่าอีโนนย่างเหมือนกัน
วางอะไรกันนะคะ
ถ่ายไปโปรคลิปโปรคลิปเออ ไม่ ฉันจะรักใครไม่ได้อีก
คือ รสอะไรโอ้ รสอะไรไม่รู้นะครับ อร่อยมาก อร่อยมาก อันนี้นะฮะ ทำมาจากต้นยูคาลิปตัส
อื
อืม
ม
เหมือนขนมกระดาษนะเคยกินเนาะ
เออ
อืม คิดถึงขนมกระดาษเนาะเอากินเนาะเพราะว่าพูดที่ไหนได้ห้อง มีปาก มีหูหูสองข้างก็จะมีหูอยู่ข้างนี้ มีคอ เป็นผู้ชาย สองข้างต่างหน้ามากับบักกินเหล้าผมเลย
คือ
คนบดี
สุริจานอีดอกออกไหมค่ะ คือเจ้าเรามาเนาะพูดเก็บอยู่นู้น
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ จะบอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้าเกินไป ที่บอกเธอวันนี้ เพราะมั่นใจ
วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะไว้เจอกัน อี พี หน้านะ บ๊ายบา
ไอพีหน้าเราจะไปหาด
ย
เราจะไปหาดบ้านดอน
นะคะบ๊ายบาย